สวัสดีค่ะ พบกับบริษัทอีซูซุเสียงไพศาลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเทศกาลตรุษจีนอยู่นะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะรถ 4 ประตูนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อของเรานะคะ ก็คือ V-Cross ของเรานะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 1,224,000 บาทนะคะ สีขาวมุกนะคะ ก็คือของเราเนี่ยเป็นเครื่อง 3,000 นะคะ ขับ 4 สีขาวมุกคันนี้นะคือเท่ดุดันมากๆ เหมาะกับลุยทุกสถานที่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโลโก้ Isuzu แบบโครเมียมนะคะกระจังหน้าของเราคือเท่ดุดันมากๆนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเรานะคะ จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แบบ Bi-LED นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟตัดหมอก แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์หน้า 4 หลัง 4 นะคะ แล้วก็ที่เห็นเท่ๆอยู่นะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งของเขานะคะ คือจะมาจากโรงงานเลย นะคะ ส่วนด้านข้างของเรานะคะ ก็คือจะที่เห็นเด่นชัดนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ชุดแต่งของเขาคือสวยมากๆเลยนะคะ ล้อของเรานะคะจะอยู่ที่ขอบ 18 นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ สีดำดำเทาๆนะคะ สวยมาก กระจกด้านข้างนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำนะคะ เข้ากับซุ้มล้อมากๆนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็ระบบที่เพิ่มเข้ามาในตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นระบบ Magic Eye นะคะ ก็คือเหมือนแจ้งเตือนการออกนอกเลน ระบบนี้ก็คือให้มาก็คือสำคัญมากๆนะคะ เวลาที่เราขับขี่แล้วเราเผลอเปลี่ยนเลนแล้วลืมเปิดไฟเลี้ยวก็คือระบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับด้านหลังของเรานะคะ ก็คือจะมีโลโก้ Isuzu DMAX นะคะ มือจับก็คือยังจะเป็นสีดำนะคะ ก็คือดีไซน์มาเข้ากับชุดแต่งนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ในเกรดของเขานะคะ ตัวนี้ก็คือเกรด M นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลัง 4 จุดด้วยกันนะคะ ก็คือ ทั้งหมดเนี่ยรอบคันก็คือ8 จุดด้วยกันนะคะ หน้า 4 หลัง 4 แล้วเดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในกันเลยค่ะ ค่ะ ก็มาดูภายในห้องโดยสารของเรานะคะ ก็คือเริ่มจากอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ก็คือโครเมียมนะคะ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นควบคุมมัลติฟังก์ชันนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะเป็น Cruise Control นะคะ ควบคุมความเร็วนะคะ สามารถควบคุมความเร็วได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ หน้าจอของเราตัวนี้นะคะ ให้มาถึง 9 นิ้วด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะคะ ที่สำคัญคือแอร์นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้เลยนะคะ อยากให้ด้านซ้ายเท่าไหร่ก็สามารถปรับได้นะคะ ระดับความเย็นระดับ ปรับแอร์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องแปลงไฟนะคะ สามารถเสียบชาร์จได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นระบบที่ปรับขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ส่วนเกียร์ของเรานะคะ ก็คือถ้าเป็นเกรด M เนี่ยจะมาในเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีปิดเซ็นเซอร์นะคะ ระบบลงทางลาดชันนะคะ แล้วก็เป็นระบบ diff lock นะคะ เบรกมือนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ส่วนลายเบาะของเรานะคะ ก็คือจะเป็นเบาะคูลแม็กนะคะ เป็นดีไซน์นะคะ สีดำน้ำตาลนะคะ เรียกได้ว่าเข้ากับห้องโดยสารภายในมากนะคะ ที่ตกแต่งมาอย่างสวยหรูนะคะ ใช่ก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังเลยค่ะ ค่ะด้านหลังของเรานะคะ ก็คือลายเบาะเนี่ยก็คือจะเหมือนข้างหน้าเลยยังเป็นเบาะคูลแม็กนะคะ แล้วที่สำคัญคือมีสายรัดนิรภัยด้วยนะคะ ด้านข้างก็สามารถใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นช่องเสียบ USB นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะสามารถปรับความเย็นของแอร์ได้เลยนะคะ ว่าอยากให้เย็นเท่าไหร่ก็คือเรียกได้ว่าสะดวกสบายนะคะ และที่สำคัญคือนั่งข้างหลังนะไม่ต้องกลัวร้อน เพราะว่าแอร์ของเราเนี่ยสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นพิเศษสำหรับต้อนรับตรุษจีนของเรากันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนของเรานะคะ คันนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียง 35,900 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ลูกค้านะคะที่มีครอบครัวใช้รถ Isuzu นะคะ ได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีก 5,000 บาทเลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจหรืออยากทดลองขับนะคะ ก็สามารถโทร add ไลน์เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เราก็คือจะมีทีมงานที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยตอบแชทลูกค้าอยู่นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะให้รีวิวรถรุ่นไหน อยากจะทราบเปรียบเทียบรถรุ่นไหนก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน inbox หรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย